MITSUBISHI TRITON 2.4 ATHLETE Plus ขับ 2 มาในปี 2018 ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 569,900 ผ่อน 10,000 ไปดูรีวิวกัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยมีน้องมิตซูบิชิยกสูงคันนี้มารีวิวให้กับพี่ๆดูนะคะ คันนี้น้องจะมาในคันสีขาวเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยน้องจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ น้องก็เป็นไฟโคมเดิมนะคะ จากโรงงานแล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ มีไฟ daylight LED มาให้แล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ คันนี้เขามีไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ชุดหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานเลยนะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ หรือว่าล้อแม็กกับยางของเขานะคะ แม็กเนี่ยจะมาในขอบ 18 นะคะ ยางก็มาในปี 2021 อีกด้วยค่ะ คันนี้เขามีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าค่ะ เป็นสีดำมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างอีกด้วยนะคะ แล้วน้องอ่ะมีบันไดข้างมาให้นะ เพราะว่าน้องอ่ะเป็นตัวยกสูงนะคะ มีบันไดข้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ขึ้นลงรถสะดวกสบาย แล้วก็คันนี้เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ด้านในเนี่ยกว้างอย่างแน่นอน เบ้ามือจับของน้องอ่ะมีปุ่ม central lock มาให้อีกด้วยนะคะ เป็นตัวสีดำค่ะ พร้อมกับฝาเปิดถังน้ำมันอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังของน้องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง ด้านหลังของน้องนะคะคันนี้เขาก็จะมีชุดแต่ง sport bar ของรถยนต์หรือว่าเรียกชื่อหนึ่งก็คือ roll bar นะคะเขามีมาให้แล้วเป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็คันนี้เขาจะมีไฟเบรกอยู่ที่ฝากระโปรงหลังนะคะ พร้อมกับเบ้ามือจับสีดำค่ะ ที่เปิดด้านหลัง แล้วก็มีกล้องหลังจากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนตัวไฟท้ายเนี่ยก็แยก layer มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย คันนี้นะเขาติดค้ำหลบป้ายมาให้กับคุณลูกค้าขาของเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเราก็ได้ล้างทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับฉีดน้ำยากันสนิมอีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ของน้องคันนี้นะคะ ไม่มีการแบบว่ามีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าบุบสลายเลยนะ ก็คือถึงมีก็คือน้อยมากๆแทบจะมองไม่เห็นเลยนะสำหรับน้องตัวนี้แต่ทีนี้เราไปดูในส่วนตัวด้านในของน้องดีกว่าว่าไททันคันนี้จะเป็นยังไง เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องคันนี้นะ ฝั่งประตูเนี่ยเขาจะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ ออโต้1บานบานคนขับอย่างนั้นเองจ้า แล้วก็คันนี้น้องมาในกุญแจรีโมทนะ พร้อมกับปุ่ม push start เลยนะคะ อยู่ทางด้านขวามือ พวงมาลัยของน้องนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มี cruise control มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี SRS Airbag คู่หน้ามาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอของน้องนะคะ จะเป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ที่ 103,000นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะมีพื้นที่วางของได้ใช้งานได้จริงเลยนะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลตรงกลางนะคะ หรือว่าเครื่องเสียงน้องเขาคันนี้เขาจะมาในหน้าจอ touch screen แล้วนะ มีขนาดหน้าจอมาถึง 7 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็รับ Apple CarPlay นะคะ พร้อมกับ Auto Android อีกด้วยนะคะ หรือว่าข้อมูลทั่วไปเนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลย เชื่อมกับโทรศัพท์ก็ได้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวแอร์นะคะเขาจะมาในแอร์ออโต้แล้วนะคะ เป็นระบบออโต้หมดเลย แอร์เย็นแพงเพาะนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินมาให้ตรงกลางนะคะ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ถัดลงมาเราจะเจอกับช่อง USB นะคะกับ power outlet ที่เขามีมาให้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆ น้อยๆ มาให้อีกด้วยนะคะ ตัวเกียร์คันนี้น้องจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายค่ะ มาในออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เบรกมือน้องก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ พร้อมกับที่พักแขนที่เขามีมาให้เนาะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยคันนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย เป็นสีดำตัดกับสีส้มนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยเขาจะมีที่พักแขนมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง2ด้านเลยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ด้านบนนะคะ หรือว่าฝ้าเพดานไม่มีรอยเจิมนะคะ ที่บังแดดเนี่ยก็มีกระจกมาให้ฝั่งผู้โดยสารเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้มีไฟข้างหน้ามาให้แล้วนะคะ หรือว่าไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่น พร้อมกับไฟกลางเก๋งนะคะ ที่มีมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ แล้วก็ข้างในคันนี้เขามีลำโพงมาให้ถึง 6 ตัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนตัวหน้าห้องเครื่องของน้องกันบ้างดีกว่า ในส่วนตัวหน้าห้องเครื่องของน้องคันนี้นะคะ น้องก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีหรือว่าเม็ดอาร์คเนี่ยก็คือยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็น้องตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะคะ DID ค่ะ 2.4 นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ มี ABS ค่ะ จุดกระจายแรงเบรกมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีการเสื่อมสภาพ แบตเตอรี่เนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะ ฝากระโปรงก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้แล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่ท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจรถนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะทุกแอปพลิเคชัน เขียนว่า Mario Motor นะคะรถสวนแบบที่1นะคะ ก็จะเจอกับช่องทางติดต่อของเรา หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0925629999 นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้น้องเนยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ Mario Motor มีการรับประกันให้ 10 ปี 100,000 กิโลอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย